กาก็ลงมากินกับเขา ดูสิ มีคนเอาข้าวมาให้หมาจรจัด เช้ามามันก็ลงมากินเศษอาหาร ดูแล้วก็น่าสงสารนะ สัตว์มันไม่มีป่า มันไม่รู้จะไปหากินที่ไหน มันก็มาหาเศษอาหาร ทั้งนกทั้งกา เขาเอามาให้แล้วเขาก็ไม่เก็บถุงกลับไป เอามาเทให้อย่างนี้ มันก็มากินแบบนี้ อืม คาบถุงพลาสติกไง เขาไม่เทออกจากถุง เอามาทิ้งทั้งถุงมันก็เป็นขยะแถวนี้ นกเขากลัวนกพิราบ นกพิราบก็กลัวอีกา เวลาคนมาก็บิน เวลาคนไปก็เดินเป็นขบวน เขาขู่นกพิราบเนี่ย ขู่นกพิราบเช้าเช้ามาก็จะมายืนขู่เขา ขู่เพราะอะไรเพราะว่านี่รังเขาอยู่ตรงนี้ เนี่ยรังเขาอยู่บนต้นไม้นี่ลูกเขายังเล็ก เวลามีนกมีกามีอะไรมาเขาก็จะมายืนขู่อย่างนี้ร้องขู่ เนี่ย มานั่งขู่เขาอยู่อย่างเงี้ย คือหวงไงหวงรัง ทุกวันน่ะ ลูกมันเวลาแม่มันเวลาแม่มันร้องขู่อย่างนี้มันก็เงียบเงียบนะ แต่ถ้าแม่มันแม่มันมา ไม่ร้องขู่อย่างนี้นะ มันก็จะร้องเจียวจ้าวเจียวจ้าวอยู่บนต้นไม้เนี่ย เนี่ยนกพิราบมันเยอะมันขู่ไว้ บางทีกามาเกาะร้องอย่างนั้นน่ะ เขาไม่รู้ก็ทำให้เขารู้ว่าตัวเองมีลูกเล็กอยู่ในรัง ไม่รู้นกอะไรนะ เนี่ย นกอะไรไม่รู้เนี่ย มันเหมือนนกเอี้ยงแต่มันไม่ใช่นกนกเอี้ยงนะ ไปละ โอ้ไล่จิกกา หวงลูก กามาเกาะนี่ไล่จิกกาเลยหวงลูก ดูดิ เป็นฝูงเลย ช่วยกันไล่กา เอ้ยลูกมันอ๋อมันเอาลูกออกจากรัง เอาลูกออกจากรังกามากองห้องแม่มันบินเฉียวกา เออหวงลูกกามายืนเกาะสายไฟนี่ห้องกากาเอาเสียงเจียวจ้าวเจียวจ้าวเลย มืดมาอีกแล้วฝน